โอ้โห โอ้ยใหญ่เราเลีย โอ้โหขนาดเด้อ แน่นอนแน่นอนแน่นอน168โอ้ย ปักนะไอ้ปัก ไอ้เจ้าปักนะ ผ่านไป ไอ้เจ็ด ไป ว่าไงจ้าโป้งเหน่งโป้งเหน่งว่าไงจ้าโป้งเหน่ง โป้งเหน่งนะครับ สอนเชียงดาว สอนเชียงดาวโป้งเหน่ง โป้งเหน่งไปแล้วครับ สอนเชียงดาว ไปแล้วครับ คาลมคาลมคาลม คาลมว่าไงคาลมมันเป็นยังไง เอายางนะเอายางจงไปนะ เฮ้ยเอา อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไร มาแล้วครับ มาแล้วครับจะโอ๊ตมาแล้วจะโอ๊ตมาแล้ว มาแล้วรถอะไรก็ไปได้ แน่นอน ไม้บอดินคุณไปไหนมาคุณไปไหนมา แน่นอนครับรถอะไรก็ไปได้ รถอะไรก็ไปได้แน่นอนว่ารถอะไรก็ไปได้แน่นอนแน่นอน ไม่บอดินครับ ไม่บอดิน ไป รถอะไรก็ไปได้ อีก็มา มาแล้วครับช่างเอไปครับ โอ้โหโอ้โห แน่นอนแน่นอน <laughs> คุณไม่ใช่เจ้าขี้มา อภิชาติว่าไงอภิชาติว่าไง โอ้โหช่างแสงครับแน่นอนแน่นอน เอ็มมอเตอร์เมษาครับเอ็มมอเตอร์เมษามาแล้วครับ เอ็มมอเตอร์เมษามาแล้ว มาแล้วครับเอ็มมอเตอร์เมษา การชัยเอดูโรครับ เยี่ยม ใหญ่สแตนเลสครับ ใหญ่สแตนเลสใหญ่สแตนเลสใหญ่เนี่ย โอ้โอ้เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยใหญ่สแตนเลสครับ เอาเอาเอาใหญ่สแตนเลสครับเอาละเว้ยเอาละเว้ย เอาแล้วจะตายละจะตายละจะตายละใหญ่สแตนเลสจะตายละ
ใจเย็นใจเย็น
เอาดิเอาดิใหญ่สแตนเลสครับ
ไปแล้วก็ปุ้งเลย
เอาแล้ววะใหญ่สแตนเลสตั้งลำตั้งลำตั้งลำ โอ้ <laughs> ไป มาดูครับมาดูครับใหญ่สแตนเลสครับ เฮ้ย เป็นกำลังใจให้กับใหญ่สแตนเลสครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วใหญ่สแตนเลสมาแล้ว อ้าว อ้าวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นครับ
แตกแล้วไปขึ้นน็อก
โอ้ยใหญ่เราเลีย โอ้โหขนาดเด้อ แน่นอนแน่นอนแน่นอน มันมาก <laughs>
ลืมเอาไม้มา
เออเนาะ
ผมซื้อไม้ไวเลสมาลืมเอามาอยู่ในรถอ่ะ
นั่นน่ะ
ไม่แจมต้องอีกเหรอ
ฮะ
ไม่แจมต้องเอาอีกเหรอ
โอ้ไม่จะไม่หินก็ไปให้บอกนี่ครับกองเชียร์ครับผมฝากงานไว้นะครับผมวันที่อะไร
เอสโชอ่ะ วันที่3 พฤศจิกายนครับผม
3 พฤศจิกายนครับผมแม่แจ่มเอนดูโรครับ
เจอแบบนี้เลย แล้วผมจะเอายางมือเนี่ยไป
ยี่ปะเก
ผมใช้ต่อเลยยางพวกเนี้ย
โอ้ มามีละฮาวายสเตเลนะฮะมีละ เอ้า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  เอ้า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  ใหญ่สแตนเลส โอ้โห โอเค เออ